เรื่อง แมวปีศาจ โดย ปราบไตรภพ เมื่อราว10 ปีก่อน ผมได้ภรรยาเป็นสาวชาวกรุง หนุ่มภูธรอย่างผมจึงต้องตัดใจอำลาจากพ่อแม่พี่น้อง และบ้านเกิดอันแสนรัก มาตั้งรกรากทำมาหากินสร้างฐานะในกรุงเทพ ผมและภรรยาจึงตัดสินใจกู้เงินซื้อบ้านชั้นเดียวหลังย่อม มีพื้นที่ขนาดแมวดิ้นตายอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งแถบชานเมือง อยู่กันตามประสานกน้อยทำรังแต่พอตัว สภาพแวดล้อมของหมู่บ้านที่ผมอยู่ในขณะนั้น ก็เหมือนชนบทรอบกรุงทั่วไป มีทุ่งหญ้าคา ป่ากกสูงท่วมหัว กลางทุ่งจะมีบึงใหญ่ ซึ่งมีฝูงนกกระยางขาว บินมาจับกุ้งหอยปูปลาไปเป็นอาหาร มีงูชุกชุมที่วันดีคืนดีก็เลื้อยเข้ามาในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะงูเห่างูเขียว หรืองูทางมะพร้าว และยังมีปูนาตัวเคืองโผล่ออกมาจากป่าหญ้าข้างทาง ไต่ขึ้นตามถนนในซอยไปยังพงหญ้าฝั่งตรงข้าม ทำให้ผมต้องเหยียบเบรกรถเพื่อให้มันไต่ไปพ้นวิถีล้อรถยนต์ก่อนเสมอๆ ต่อมาไม่นานผมก็ได้รู้จักชายวัยกลางคนจากที่ราบสูงคนหนึ่ง ท่าทางเรียบร้อย มาตระเวนรับจ้างหางานทำในละแวกหมู่บ้านที่เราอยู่ ในฐานะช่างอิสระรับซ่อมประปาไฟฟ้า และงานช่างจิปาถะ ไม่ว่างานไม้งานทาสี ผู้คนเรียกติดปากว่า ช่างสุน แกมีงานบ้างไม่มีงานบ้าง อดมื้อกินมื้อ คนในหมู่บ้านสงสารแกจึงมักแบ่งปันเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ตลอดจนข้าวปลาอาหารให้แก นอกเหนือจากเงินค่าจ้างเล็กๆน้อยๆที่แกได้รับ ช่างสุนรับจ้างทำงานด้านช่างในละแวกหมู่บ้านของเราเกือบ6 ปีเห็นจะได้ แกเป็นคนเงียบขรึม แต่เอาจริงเอาจังเรื่องการทำมาหากิน แกตั้งหน้าตั้งตาทำงานเก็บเงินอย่างเดียว และครองตัวเป็นโสดเรื่อยมา ไม่สนใจสาวไหนทั้งสิ้น ครั้งสุดท้ายที่ผมเห็นแกก็คือวันอาทิตย์สัปดาห์ที่2ของเดือนมกราคม ปี 2543 ช่วงบ่ายผมจำได้ว่าเห็นแกหน้าซีดๆเซียวๆ ท่าทางเสื่องซึม ดูอ่อนล้าอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ขณะเดินผ่านหน้าบ้านผม ทำให้รู้สึกประหลาดใจอย่างมาก เพราะเท่าที่รู้จักแก ก็เห็นแกทำงานไม่เคยรู้จักเหน็ดจักเหนื่อย จนผมแอบตั้งฉายาว่า มนุษย์เหล็กไหล ผมจึงทักทายช่างสุนแล้วถามสารทุกข์สุขดิบด้วยความห่วงใย แกตอบผมด้วยน้ำเสียงเหนื่อยอ่อนว่า ผมเป็นอะไรไม่รู้ครับ หมู่นี้รู้สึกเหนื่อยล้ามากๆอยากนอนพักผ่อนนานๆเหลือเกินครับ <coughs> ผมฟังแกแล้วรู้สึกสะดุดใจไปกับคำพูดของแกที่ว่า อยากพักผ่อนนานๆ เหมือนแกพูดเป็นลางว่าแกจะลาไปตายอย่างนั้นแหละ แต่ผมก็รีบสะกดความคิดไม่ให้เพ้อเจ้อไปตามลางสังหรณ์ในจิตใต้สำนึก ได้แต่เตือนให้แกพักผ่อนบ้างอย่าทำงานหักโหมเกินไป หลังจากนั้น 2-3 วันผมก็ได้ข่าวว่าช่างซุนหายตัวไปอย่างกระทันหันโดยไม่ได้ร่ำลาใคร แต่ผมก็ไม่นึกสงสัยว่าการหายตัวไปของช่างซุนจะเป็นเพราะอะไร เพราะแกเป็นคนเงียบๆค่อนข้างเก็บกด อาจตัดสินใจอะไรกระทันหัน ประกอบกับแกเป็นคนโสดไม่มีญาติสนิทมิตรสหายหรือลูกเมียตามหาดังนั้นการหายตัวไปของช่างซุนจึงค่อยๆเลือนไปจากจิตใจของผู้คนในหมู่บ้าน แต่แล้วราวๆ3 เดือนนับแต่ช่างซุนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยก็มีเรื่องแปลกประหลาดขึ้น คืนหนึ่งประมาณตี 2 ตี 3 กว่าๆจู่ๆก็มีเสียงร้องห้าวๆของแมวดังกึกก้องที่บริเวณหน้าบ้านผม จนผมรู้สึกหนวกหูนอนไม่หลับ ที่ร้ายไปกว่านั้นบ้านผมดันเลี้ยงแมวถึง5 ตัวเสียด้วย ผมจึงเกรงว่าเพื่อนบ้านจะหาว่าแมวของผมไปร้องเสียงดังรบกวนทั้งที่แมวของผมนั้นโดนจับตอนเรียบร้อยแล้ว และพวกมันก็ไม่เคยส่งเสียงร้องดังรบกวนใคร ทั้งผมและภรรยาก็ต่างงัวเงียลุกขึ้นมาพอเรากดสวิตช์เปิดไฟในสวนหย่อมหน้าบ้าน และมองไปตามทิศทางที่ได้ยินเสียงร้องของแมวก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของแมวดำ รูปร่างผอมเกร็งขนาดเล็กเท่าลูกแมวอายุประมาณ3 เดือน กำลังยืนโก่งคอร้องอยู่ในสวนหย่อมหน้าบ้าน ในตำแหน่งที่ตรงกับหน้าต่างห้องนอนผม ตัวมันเล็กก็จริงแต่แหกปากร้องเสียงดังมาก ผิดวิสัยลูกแมว เหมือนกับว่ากำลังมีความโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทใครสักคน หรือต้องการประท้วงอะไรบางอย่าง จากนั้นมันก็วิ่งอ้อมไปทางด้านหลังบ้านของผม ผมและภรรยาพร้อมใจกันเปิดประตูห้องนอนเดินตามเสียงที่ร้องอย่างกราดเกรี้ยวของเจ้าแมวดำสักพักเราก็ส่องไฟฉายเจอเงาตะคุ่มตะคุ่มของเจ้าแมวดำยืนหยุดอยู่ข้างห้องที่ผมให้แมวของผมทั้ง5 ตัวใช้เป็นที่พำนักนอน จากนั้นเจ้าแมวดำก็เริ่มแหกปากส่งเสียงทำลายความเงียบสงบในยามค่ำคืนอีกครั้งส่วนแมวทั้งหมดของผมก็นั่งตัวตรงเรียงแถวที่ริมหน้าต่างพากันจ้องมองเจ้าแมวดำเขม็ง แต่ก็ไม่ได้ร้องตอบเจ้าแมวดำแต่อย่างใด ซึ่งผิดวิสัยของพวกมันที่ถ้าหากมีแมวตัวอื่นปีนรั้วเข้ามาส่งเสียงร้องในบ้านบรรดาแมวของผมก็จะร้องเสียงโต้ตอบเหมือนส่งภาษาแมวปราศัยทักทายกัน แต่นี่แมวของผมทั้งหมดพร้อมใจกันหุบปากเงียบสนิท เอาแต่จ้องมองแมวตัวนั้นเหมือนถูกสะกดจิต ราวกับว่าพวกมันมีสัญชาตญาณอย่างรู้ว่าแมวดำตัวนั้นไม่ใช่แมวธรรมดาอย่างพวกมัน แต่มีอะไรบางอย่างที่อยู่ในร่างของแมวดำผมขนลุกซู่ เมื่อนึกถึงข้อนี้ แต่ด้วยความเป็นหัวหน้าครอบครัวผมจึงพยายามข่มใจเปิดหน้าต่างเอาน้ำสาดมันเพื่อแสดงฝีมือให้ภรรยาเห็นว่า ผมสามารถกำราบเจ้าแมวดำตัวนั้นได้ ส่วนแมวดำตัวนั้นก็กระโจนหนีหายไปฉับพลันคล้ายเงาที่เคลื่อนไหววูบวาบใต้แสงจันทร์ที่สาดส่องในคืนเดือนหงาย เพียงชั่วครู่ผมก็ได้ยินเสียงมันแผดร้องแบบมาราธอน บางครั้งก็เหมือนมันร้องมาจากที่ไกลบางครั้งก็เหมือนร้องอยู่ใกล้ๆสลับกับเสียงสุนัขตามบ้านเรือนที่หอนรับกันเกลียวกราวน่ากลัวว่าเจ้าแมวดำตัวนั้นคงจะวิ่งพล่านพร้อมกับแหกปากส่งเสียงร้องรบกวนจนครบทุกหลังคาเรือนในหมู่บ้านเลยทีเดียว ภรรยาผมถึงกับรำพึงออกมาว่า แมวปีศาจ ซึ่งผมก็เห็นด้วยโดยดุษฎีแต่ผมก็แสร้งทำเป็นดุเธอให้หยุดพูดจาเหลวไหล เพราะผมเห็นว่าเหตุการณ์ที่เราทั้งคู่ได้ประสบพบเจอยามวิกาลในคืนนั้น ก็เขย่าขวัญสั่นประสาทมากพออยู่แล้ว พอผมและภรรยาเริ่มจะเคลิ้มหลับไปสักพักเราก็ได้ยินเสียงมัน วนเวียนกลับมาร้องที่หน้าบ้านอีกแล้ว ผมยั่วจัดจึงโทรไปบอกยามที่อยู่ป้อมยามหน้าหมู่บ้าน ให้วิทยุบอกบรรดายามที่ขี่จักรยานตระเวนดูแลความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้านให้ช่วยกันจับเจ้าแมวดำเจ้ากรรมขังกรงไว้แล้วค่อยนำไปปล่อยนอกหมู่บ้านในเช้าวันรุ่งขึ้น สักพักผมเห็นเสียงเอะอะอยู่หน้าบ้าน จึงลุกขึ้นชะโงกมองลอดช่องหน้าต่างห้องนอนลงไปยังถนนหน้าบ้าน ซึ่งพอจะมีแสงสว่างจากเสาไฟฟ้าที่เรียงรายอยู่ริมทาง ผมก็ได้เห็นยามและเพื่อนบ้านอีก 5-6 คนพยายามช่วยกันตะล่อมไล่จับแมวดำตัวนั้น แต่มันไวทายาทกระโจนโผนเพ่นหลุดรอดเงื้อมือทุกคนได้ทุกครั้ง ยิ่งไล่จับก็เหมือนไล่ตะครุบเงาจนทุกคนต่างเกาหัวกันแกรกๆได้แต่ยืนหันมองหน้ากันอย่างเลิกลัก เจ้าแมวดำตัวนั้นหายไปอย่างลึกลับ คืนต่อมามันก็ออกอาละวาดแผดเสียงร้องทั่วหมู่บ้านโดยที่ไม่มีใครจับมันได้อีกเหมือนเดิมพอมีเหตุการณ์อย่างนี้ติดๆกัน2 คืนทุกคนในหมู่บ้านก็ไม่เป็นอันหลับอันนอนและพากันกล่าวขานถึงเจ้าแมวดำลึกลับกันทั่ว พอตกคืนที่3ผู้คนในหมู่บ้านต่างเรียกร้องให้ยามช่วยกันไล่ล่าจับเจ้าแมวดำไปปล่อยให้ได้ มีเสี่ยคนหนึ่งใจป้ำถึงกับลงทุนควักกระเป๋าตังรางวัลนำจับให้ถึง 1,000 บาท เพราะลูกเมียแกบ่นว่า นอนหลับไม่เต็มอิ่มมา2 คืนแล้ว แต่ก็ไร้ผล ไม่มีใครสามารถจับเจ้าแมวดำได้ที่น่าสังเกตคือไม่รู้มันเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนในการตะเบงเสียงแหกปากร้องและวิ่งหนีอย่างว่องไว มีหนำซ้ำสารรูปของมันก็ดูไม่ได้น่ารังเกียจพร้อมเกรงราวกับเป็นแมวอุบาทหรือแมวปีศาจอย่างที่ภรรยาผมสมญานามไว้ไม่มีผิด ด้วยเหตุนี้เองทุกคนในหมู่บ้านจึงไม่มีใครนึกสงสารและให้อาหารมันเลย และคืนที่3ก็เป็นคืนสุดท้ายที่เจ้าแมวดำเจ้ากรรมมาส่งเสียงอาละวาดในหมู่บ้านมันวิ่งนำหน้าทุกคนที่ไล่ตามจับมันซึ่งมีผมพลอยร่วมเป็นอาสาสมัครจับแมวเจ้ากรรมกับเขาด้วย มันนำพวกเราไปยังที่ซึ่งไกลจากท้ายหมู่บ้านประมาณ50 เมตรได้ แล้วไปหยุดอยู่ตรงที่ดงต้นตะขบอันรกเรื้อเถาวัลย์พันครึ้มริมคูน้ำ จากนั้นมันก็เอาเท้าหน้าคุ้ยเขี่ยดินพร้อมกับเสียงร้องที่เกรี้ยวกราดของมันเปลี่ยนเป็นเสียงร้องโหยหวนสมาชิกในหมู่บ้านหลายคนที่ตามไปพากันเอาไฟฉายส่องดูเห็นผิดสังเกตต่างก็นึกสงสัย หลังจากฟ้าเริ่มสว่างและแมวดำตัวนั้นหนีหายไปแล้วทั้งยามและสมาชิกในหมู่บ้านต่างพร้อมใจกันนำจอบมาขุดดินบริเวณที่เจ้าแมวดำตัวนั้นใช้เท้าหน้าคุ้ยเขี่ย และแล้วทุกคนในที่นั้นก็ต้องผงะเมื่อพบกับโครงกระดูกในชุดเสื้อช็อปและกางเกงสีกรมท่าพร้อมกับหลักฐานที่อยู่ในกระเป๋าเสื้อทำให้รู้ว่าเป็นซากศพของช่างซุนที่หายไปอย่างลึกลับเมื่อ3 เดือนก่อนนั่นเอง ผลจากการชันสูตรและการหาหลักฐานของเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันได้ว่าที่แท้แล้วช่างซุนโดนฆ่าหมกศพอยู่ใต้ดงต้นตะขบที่รกเรื้อริมคูหลังหมู่บ้านนั่นเอง เจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าฆาตกรน่าจะเป็นคนรู้จักและสาเหตุการฆาตกรรมก็อาจจะมาจากการทะเลาะวิวาท หรือมีการขัดแย้งกันอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ก็สุดวิสัยที่จะติดตามหาคนร้ายมาลงโทษได้ เนื่องจากไม่มีเบาะแสหรือพยานบุคคลรู้เห็นเพราะช่างสุนไม่ค่อยสุงสิงกับใครจึงไม่มีใครรู้เรื่องส่วนตัวของแก อีกทั้งผู้ใช้แรงงานที่เช่าห้องอยู่ในชุมชนแออัดที่เดียวกับแกก็มีมากหน้าหลายตาและมีการย้ายเข้าย้ายออกหมุนเวียนเปลี่ยนที่อยู่ไปตามแหล่งงานที่ว่าจ้างจนยากจะจับมือใครดม หลังจากที่ศพช่างสุนได้รับการชันสูตรที่นิติเวชเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สมาชิกในหมู่บ้านก็ช่วยกันนำศพของแกไปบำเพ็ญกุศลกันตามมีตามเกิดที่วัดใกล้หมู่บ้านพวกเรา วันต่อมายามในหมู่บ้านก็พบซากแมวตัวนั้นนอนตายแข็งทื่ออยู่ที่บริเวณที่มันพาเราไปพบศพช่างสุนอย่างไม่น่าเชื่อ ตามลำตัวของมันไม่มีร่องรอยของบาดแผลใดๆ สมาชิกในหมู่บ้านหลายคนจึงได้นำซากแมวไปให้โรงพยาบาลสัตว์ทำการชันสูตรเพื่อหาสาเหตุการตายของมัน ผลสรุปออกมาว่าแมวดำตัวนั้นไม่ได้โดนวางยาพิษหรือถูกทำร้ายแต่อย่างใด สัตวแพทย์สันนิษฐานว่ามันคงจะหัวใจวายตายไปเอง ผมได้ทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดรู้สึกแปลกใจจริงๆจะเป็นไปได้ไหมว่าเจ้าแมวดำตัวที่ตายไปตัวนั้นจะเป็นช่างศูนย์กลับมาเกิดเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมในการตายของเขาและการขอให้ช่วยนำศพของเขาไปจัดการบำเพ็ญกุศลตามประเพณีรวมถึงทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ถึงผมไม่อยากคิดไปในทำนองนั้นแต่ผมก็อดคิดไม่ได้เลยครับ กดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้นายเต่าทอง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ลาแล้วไม่ลาลับ จะกลับมาพบกันใหม่
ฉันมองภาพถ่ายที่เธอให้ไว้
สวัสดีครับ
เป็นภาพเตือนใจ แม้ตัวห่างไกลก็เหมือนยังอยู่ เธอถอดวิญญาณให้มาสิ